การย้ายราชธานีมายังกรุงรัตนโกสินทร์ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้มีการขุดคูพระนครเพิ่มขึ้นสำหรับใช้เป็นทางสัญจร กรุงเทพในอดีตจึงเคยได้รับฉายาว่าเวนิสตะวันออก เพราะมีการใช้คูคลองเป็นทางสัญจรหลัก เช่นเดียวกับเมืองเวนิสประเทศอิตาลี คลองที่ขุดขึ้นใหม่ในสมัยนั้นได้แก่ คลองคูเมืองเดิม ได้ขุดคลองที่มีอยู่เดิมทางด้านทิศเหนือ และคลองตลาดด้านทิศใต้ให้เชื่อมกันตลอดคลอง ทำให้กรุงรัตนโกสินทร์มีสภาพเป็นเกาะเมืองมีน้ำล้อมรอบ คลองรอบกรุงได้ขุดคลองใหม่เชื่อมระหว่างคลองบางลำพูและคลองโอ่งอ่าง เพื่อขยายแนวเขตพระนครออกไป มีคลองเล็กเชื่อมคลองรอบกรุง และคลองคูเมืองเดิมสองคลอง เรียกว่าคลองหลอด กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย